หลายเมนูอาหารของคนรักสุขภาพมักจะมีอกไก่เป็นส่วนประกอบ เพราะว่าอกไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่ให้โปรตีนสูงไขมันต่ำ โดยเนื้ออกไก่ที่ไม่มีหนังปริมาณ 100 กรัม จะให้พลังงานประมาณ 120 แคลอรี่ ให้โปรตีนสูงถึง 22.5 กรัม ในขณะที่มีไขมันเพียงแค่ 2.62 กรัมเท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังปราศจากน้ำตาล และประกอบไปด้วยสารโภชนาการที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย อย่างแคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม โซเดียม และวิตามิน A การกินเนื้ออกไก่เป็นประจำจะให้ประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่างทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนสูง ชิ้นส่วนต่างๆของไก่ ไม่ว่าจะเป็นปีก น่อง เนื้อ อก ขา ต่างก็เป็นส่วนที่มีความอร่อย และมีรสชาติดีเหมือนกันทั้งสิ้น โดยเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้ออกไก่ ซึ่งเป็นส่วนที่มีโปรตีนสูงแต่ไขมันต่ำ ทำให้อกไก่เป็นหนึ่งในอาหารแนะนำสำหรับคนรักสุขภาพอยู่เสมอค่ะ แคลอรี่ต่ำ ถ้าเกิดเราเปิดเมนูสุขภาพเพื่อการลดน้ำหนัก หรือควบคุมอาหารขึ้นมาแล้วก็แน่นอนละค่ะ ต้องเห็นอกไก่อยู่ในรายการอาหารนั้นแน่นอน เนื่องจากว่าเนื้ออกไก่ให้โปรตีนสูง และที่บอกละว่ามีไขมันน้อย ทำให้อิ่มง่าย อิ่มนาน โดยที่ไม่ได้ทำให้แคลอรี่พุ่งปรี๊ด การกินอกไก่ประมาณ 3 ออนซ์ หรือ 85 กรัม ให้พลังงานเพียง 102 แคลอรี่เท่านั้น อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าอกไก่จะให้ไขมันต่ำ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเนื้ออกไก่ทุกเมนูจะดีเหมือนกันเสมอไปนะคะ เราควรต้องหลีกเลี่ยงการนำอกไก่ไปทอด เพราะการทอดจะเพิ่มไขมันและแคลอรี่ในเนื้อไก่ ทำให้เนื้อไก่มีแคลอรี่สูงขึ้น อาจไม่เหมาะสำหรับช่วงที่ต้องการควบคุมอาหาร ทางที่ดีควรจะนำเนื้ออกไก่ไปอบ ต้ม หรือนึ่งจะดีกว่าค่ะ สร้างกล้ามเนื้อในกลุ่มคนที่รักสุขภาพรักการออกกำลังกาย หรือเป็นแฟนคลับฟิตเนส มักจะรู้ดีนะคะว่าอกไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่ต้องกินเพื่อที่จะช่วยเพิ่มโปรตีน การกินโปรตีนนี้จะไปช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ ช่วยทำให้เพิ่มกล้ามเนื้อของเราดีขึ้น และเห็นผลได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากอกไก่จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อแล้ว ผู้สูงอายุก็ถือเป็นช่วงวัยที่ควรจะกินเนื้ออกไก่เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากเมื่อมีอายุมากขึ้น มวลกล้ามเนื้อในร่างกายก็จะลดน้อยลง อาจทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง การกินอกไก่จะช่วยเพิ่มโปรตีน ซึ่งเป็นหนึ่งในสารอาหารสำคัญสำหรับผู้สูงอายุที่จะมีส่วนช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ดีต่อกระดูก โดยทั่วไปแล้วเรามักจะคุ้นเคยกันนะคะว่าแคลเซียมเป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง การกินอาหารจำพวกนม และอาหารที่ให้แคลเซียมสูงจะทำให้กระดูกแข็งแรง ซึ่งผลการศึกษาก็พบว่าโปรตีนกับแคลเซียมเป็นสารอาหารที่ทำงานร่วมกันในการเสริมความแข็งแรงของมวลกระดูก ดังนั้นเพื่อให้กระดูกของเรามีสุขภาพดี จึงควรกินทั้งแคลเซียมและโปรตีน เพื่อให้มวลกระดูกได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์อย่างเต็มที่ค่ะ ช่วยในการลดน้ำหนัก เนื้อไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่ให้โปรตีนสูงมาก ยิ่งเป็นเนื้ออกไก่ด้วยแล้วก็ยิ่งมีโปรตีนสูง แถมยังมีไขมันน้อยอีกต่างหาก ดังนั้นจึงเหมาะมากสำหรับเมนูที่ลดน้ำหนัก เนื่องจากโปรตีนจากอกไก่จะช่วยทำให้รู้สึกอิ่มท้องได้นานมากขึ้น ช่วยลดความรู้สึกอยากอาหารในมื้อต่อไป ป้องกันการเกิดภาวะกินมากเกินไป และไม่ทำให้ปริมาณแคลอรี่พุ่งสูงเกินพิกัดค่ะ รู้ถึงประโยชน์ของอกไก่แล้ว คราวนี้ลองมาดูกันนะคะว่ากินอกไก่อย่างไรเพื่อที่จะให้ปลอดภัย ถึงแม้จะมีงานวิจัยที่เปิดเผยว่าอกไก่อาจไม่ทำให้เกิดพิษ หรือเป็นอันตรายใดๆต่อสุขภาพ หากบริโภคในรูปแบบของอาหาร แต่ในปัจจุบันนี้ยังไม่มีงานค้นคว้าใดที่สามารถระบุถึงปริมาณที่เหมาะสมในการบริโภคอกไก่ได้อย่างชัดเจน ซึ่งกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยก็เปิดเผยด้วยนะคะ ว่าเนื้อไก่สดนั้นอาจจะมีการปนเปื้อนเชื้อโรคต่างๆ รวมถึงมีสารพิษตกค้างที่เป็นอันตรายได้ เพราะฉะนั้นผู้บริโภคควรที่จะเลือกซื้อและกินอกไก่อย่างระมัดระวังในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ส่วนเชื้อโรคหรือสารเคมีต่างๆที่อาจปนเปื้อนในอกไก่และทำให้ผู้บริโภคเกิดเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยได้ก็มีดังนี้ สารบอแล็กซ์เป็นสารก่อมะเร็งร้ายแรงอีกชนิดหนึ่งที่ผู้ผลิตอาหารนิยมนำมาใช้ เนื่องจากทำให้อาหารมีลักษณะยืดหยุ่น กรอบและอร่อย ซึ่งอาจเจือปนอยู่ในเนื้อไก่หรือไก่บด สารฟอร์มาลีนถูกนำมาใช้เพื่อคงความสดของเนื้อไก่ แต่ถ้าหากรับประทานเป็นระยะเวลานานก็อาจเสี่ยงเป็นหมัน โรคตับ ไตเสื่อม และโรคมะเร็งได้ โดยอาจพบสารนี้ได้ทั้งในเนื้อไก่สดและเนื้อไก่แปรรูปค่ะ เชื้อแบคทีเรีย เช่น เชื้อซาโมเนลลาและเชื้ออีโคไลที่เป็นสาเหตุของภาวะอาหารเป็นพิษ ซึ่งอาจจะเจือปนอยู่ในเนื้อไก่สดหรือเนื้อไก่แช่แข็ง เชื้อไวรัส เนื่องจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่บางสายพันธุ์ เช่น H5N1 และ H7N9 เป็นไวรัสที่พบในสัตว์ปีกอย่างไก่ ซึ่งเชื้อดังกล่าวอาจจะตกค้างอยู่ในเนื้อไก่ดิบ และถ้าหากกินเข้าไปก็อาจทำให้ติดเชื้อจนเป็นโรคไข้หวัดนกได้ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในการกินอกไก่ ผู้บริโภคอาจปฏิบัติตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ เลือกซื้อจากร้านค้าที่สะอาดได้มาตรฐาน หรือร้านที่มีการรับรองคุณภาพจากกรมปศุสัตว์ เลือกอกไก่ที่ถูกเก็บรักษาด้วยความเย็น เพราะความเย็นช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย และเลือกซื้อเนื้อไก่ที่มีสีธรรมชาติ เนื้อไม่คล้ำ ไม่มีจุดเลือดออก ไม่มีรอยฟกช้ำ และไม่มีกลิ่นเหม็นหืน เก็บเนื้อไก่ที่ซื้อมาใส่ตู้เย็นทันที โดยเก็บไว้ในช่องธรรมดาที่อุณหภูมิต่ำกว่า 4.4 องศาเซลเซียส สำหรับใช้ประกอบอาหารภายในเวลา 1-2 วัน หรือเก็บในช่องแช่แข็งที่อุณหภูมิ -17.8 องศาเซลเซียส หากต้องการเก็บไว้ในระยะยาว และถ้าหากมั่นใจว่าแหล่งที่มารวมถึงการขนส่งเนื้อไก่สะอาดปลอดภัยดี ไม่แนะนำให้ล้างทำความสะอาดอกไก่ด้วยน้ำเปล่าก่อนการปรุงอาหาร เพราะอาจทำให้เชื้อต่างๆแพร่กระจายออกไปได้ เช่น เข้าสู่มือ เสื้อผ้า พื้นที่ปรุงอาหาร หรืออุปกรณ์ทำครัวอื่นๆเป็นต้น ปรุงอกไก่ให้สุกดีเสมอ เพราะการปรุงสุกจะช่วยฆ่าเชื้อต่างๆได้ โดยอาจปรุงอกไก่จนสุกในระดับที่แตกต่างกันตามวิธีทำอาหาร เช่น อบอกไก่อาจใช้ความร้อนประมาณ 177 องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลา 20-30 นาที ต้มหรือตุ๋นอกไก่นาน 25-30 นาที หรือปิ้งย่างอกไก่นาน 6-8 นาทีต่อด้านเป็นต้นค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ